เอ่อสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาสตรีมที่แพลตฟอร์ม Twitch นะครับ ชื่อช่อง MadebyMeK นะครับ แต่ว่า YouTube ก็ยังทำอยู่นะครับ จะตัดไฮไลท์มาลงบ่อยๆ แล้วก็จะทำคลิปเหมือนเดิมครับ ในช่อง Twitch ก็จะมีไลฟ์สไตล์ครับ มีเกม แล้วก็มีมอเตอร์สปอร์ตครับรวมถึง e-sport ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง MadebyMeK ครับ ขอบคุณครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
I wish for one thing. Results.
คือตายไปเลยอ่ะ เฮ้ย
ใส่แว่น
ไอเหมือนเหมือนอันนี้เลย อะ
I'm only headed one way, and that's up, baby.
เกมไอเกมนั้นอะที่มันมีเด็กอยู่ตรงเด็กอยู่ตรงท้องอะที่อุ้มเด็กไปด้วยอะ คือเกมที่อะไรสักอย่างที่ฝนมันตกเป็น กรดแต่แค่ ตกแล้วมันจะทำให้แก่อะ
Introducing your champion.
จำชื่อเกมไม่ได้
ยิงเฮียแล้วปะ
ฮะ
มันชื่อเกมมันชื่อเป็นผู้ชายปะ
เออเออใช่
Valkyrie's Jumpmaster Actual. Follow my heading.
ที่พี่เอกเล่น
The path
ที่มันแบกแบกพิซซ่าไปส่ง
Embrace it. The slaughter of this battle will be remembered.
ผมจำให้เพื่อนดิ
The slaughter of this battle will be remembered.
I'm the jump master. It's my show now.
That area calls for further exploration.
The slaughter of this battle will be remembered.
โอ้โหเจอแต่ที่แบบธรรมดาเลยใช่ไหมไม่มี
I've seen the other side.
ไม่มี สีสีสีสันเลย ฮะ
Can you feel the speed?
นั่นไงเฮีย
Yeah, baby.
แต่เราเนี่ยแหละ
นี่ไง
มันมีตัวตึงแล้วอย่างนั้นนะ มันลงเดือดเลยใช่ไหม นี่คือสนามมวยเหรอ
เรือสนามมวย มันโดนลุมแล้วเนี่ย
Someone thinks they can take on a challenger. I know one of you out there can take the heat.
Wings up.
แต่กูบอกเลยออกมาจากตรงนั้นนะคือของเต็มเลย
Round one. Beginning ring countdown.
เอามันออกมายิงนะเว้ย
Placing an independent variable.
ออกมาก็บอกเลยว่า
เอ้ยเฮียมึงดู
นัวเฮีย
banner ดิมันเวลเท่าไหร่อะ แบนเนอร์
ดูไงอะ
Wings out.
สีม่วงๆอะตรงกำแพงอะ
Got our first worm food, compadres.
ซ้ายมือ ซ้ายหลัง เวลเท่าไหร่อะ เวลสามเออเฮียกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วมึงอะ
ความจริงอยากเข้าไปต่อยของเหมือนกันนะ
แต่มึงโดนลุมอ่ะ
อืม
เออ
เฮ้ยขอบคุณ follower ครับ
Gas trap deployed.
น้องเก้าน้องเก้าใช่ไหมนะน้องเก้าไหมเกาลูเนี่ยเกาลูหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยใช่เก้าปะ
ไป
น้องรหัสกูไม่รู้ใช่หรือเปล่า
Ooh, a contender.
ใช่เหรอ
<laughs> Come on, folks. They can't dance with themselves. Well, they can, but it's pretty boring. Who will challenge this perfect physique?
อ้าวเฮียค้าง อ๋อถ้าค้างนี่หว่ามันเปลี่ยนปืนไม่ได้ลืม
Someone's cruising for a bruising in this corner, folks. Who will challenge them?
Wings out.
เสียดายตังค์ว่ะเฮียซื้อมีดวาโลเฮีย
ทำไม
ไม่น่าซื้อไม่รู้ว่า มันก็เหอะช่วงแรกนะช่วงหลังมันเบื่อเฮีย
ก็ได้อยู่นะเฮียแต่มัน default ว่ะ <laughs> มันไม่มีสีสันอะไรแบบให้มันแต่งหน่อยให้มีสีสันแต่งหน่อยน่าน่า
ใช่กูชอบแบบเรียบๆอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยเฮียจริงๆมีดอะไรที่กูชอบเรียบๆดี
ไม่รู้ยังอยู่เลย
แล้วเหรียญมันทำอะไรได้วะเหรียญที่มึงได้มา
เปลี่ยนอะไร
ยังไม่ถึงสองคนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ววะ
เหรียญแชทครบห้าคนเลย
Wings.
Breathe in. My vision is clear.
And in this corner, weighing in at insert weight here pounds,
My vision is clear. Subject down.
insert name here!
ทำอะไรวะ
Care packages likely shift the delta in our favor.
อืม ของไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ยังไว
We've got half a match, folks. A contender in this corner, but it's not a boxing match without a challenger.
มันเล่นฮาวออกปะเมื่อกี้
Hurry up. Get in.
เชี่ยอะไรน่ะ เพื่อเพื่อนนั่งโคตรไว
<laughs>
Gas trap deployed.
จะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็เรื่องของมึงเควิน ได้เลิกฮีโร่ออกลง จะซัดหน้ามึงเย็ดแม่เหี้ย
โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงโคตรอันตราย
Confirmed kill on whole squad.
นี่เจ็บบาท
หมดตี้
หรือเปล่าส้ม
มารีแล้วรีแล้ว
Wings out.
ในโทรศัพท์ถ้ามี Valkyrie กูบอกเลยนะกูวะ main Valkyrie เฮีย <laughs>
โอบ้าเข้ามา
แต่เล่นยากแน่เลยกูว่า
Cracked a subject.
Wings up.
จริงว่าตัวมันเล่นง่ายอยู่นะไอ้เหี้ย
Fox three, launching missiles. Arc star out. Shields on that enemy. Splash one, bogey down.
Seconds remaining. The ring.
Reloading.
Reloading. Go time. We're all outside of the ring.
Bogey's dead.
An admirable kill. Taking fire. Reloading.
Mira, that was the last of that squad.
With only two enemies.
เหี้ยโหดไอ้เหี้ยตกไก่เลยอ่ะทำไมไทมอนมาอยู่เหี้ย
Variable added. Deploying a variable.
วงแรงนะเพื่อนอยู่ตรงนี้จริงเหรอ
อือ
อ๋อ
Wings out.
Hello, motherfucker.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮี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 ยเอาเฮียกูติดเฮียอะไรอ่ะ
แรงเหี้ย
สวยจัด
Recharging shields. Spot spotted a subject.
Alert five, ready to scorch for burn. Main engine burn.
forty-five seconds. But we could just walk
ตัดไฮไลท์ลงแล้วแหละจะชนะป่าวะ
Please direct your attention to the flight attendants as they
คืออะไร
เห็นกูแล้ว ตรงไหนวะตรงไหนวะ
Crashing and burning. Bogey here.
ไอ้เชี่ยแม่งเยอะไอ้เชี่ยแม่ง โนอินโฮมอินโฮมอินโฮม
มิลาดเปิดห้อง
อินโฮมอินโฮมอินเฮาอินเฮาอินเฮา
อ้าวเหี้ยเครื่องกำลังแย่ด้วย
วู
เฮ้ยเหี้ย
้ ของจริงของจริง
จัดมัดไอ้เชี่ยไดมอนด์อยู่ใน
You are the Apex
แต่มาอยู่
นี่
Champions.
ในตี้กูชนะใสเลย
เหี้ย
เห็นอยู่เป็นว่า
ลองกดอีกรอบอะถ้าไม่เจอคนโหดแล้วก็ดีอะ
ฮ่าฮ่าโอ้โหสิบคิวยอดสุดยอด
เสียใหม่มาสองพัน
ไฮไลท์ลงไฮไลท์ลงชั่วโมงห้าสิบเก้า จำมาฝากจำเลยชั่วโมง